ดินแดนเทวดาสถานที่เนรมิตอิงจากสวนสวรรค์ของจริง วันนี้คิดไปไกลtravel จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกัน เตรียมตัวให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้วแจกบัตรคนละ1ใบเตรียมตัวเข้าไปเลย ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ขึ้นชื่อท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่ มีจุดเช็คอินให้เพื่อนๆกันหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสวนสวรรค์ที่ให้ความชุ่มชื้นและร่มรื่น จุดเช็คอินถ้ำเศรษฐี เข้ามาแล้วเหมือนเดินเข้าถ้ำกันจริงๆ จุดเช็คอินต่อไปช่องลมหมอกทะเล หมอกที่เข้ามาสัมผัส ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนสวรรค์กันเลย และมาเช็คอินกันต่อสวนป่าหิมพานต์ต้องบอกเลยว่ามาที่นี่คุ้มกันมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกลtravel กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ